ทิดไพรวัลย์โพสต์ถึงเจ้าคุณอุทัยหลังไม่ได้ขึ้นเป็นเจ้าอาวาสวัดสร้อยทอง หลังจากทางมหาเถรสมาคมมีมติครั้งที่ 4/2565 เรื่องพระราชดำริโปรดแต่งตั้งเจ้าอาวาสพระอารามหลวงเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ตามที่เลขามหาเถรสมาคมเสนอ ตามที่สมเด็จพระสังฆราชได้มีพระลิขิตว่าด้วยการแต่งตั้งพระสังฆาธิการให้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสถึงราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อให้นำความกราบบังคมทูลพระกรุณาทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทตามกฎมหาเถรสมาคม ได้มีหนังสือลงวันที่ 5 กุมภาพันธ์ กราบทูลสมเด็จพระสังฆราชแจ้งว่าได้นำความกราบบังคมทูลพระกรุณาทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทแล้ว ทรงพระกรุณาแต่งตั้งเจ้าอาวาส 50 รูป โดยหนึ่งในนั้นลำดับที่ 40 มีชื่อพระศรีปริยสุธี หรือเจ้าคุณปรีชา ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสร้อยทอง ให้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดสร้อยทอง พระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ ซึ่งไม่ใช่ชื่อของเจ้าคุณอุทัย ตามที่ไพรวัลย์สนับสนุนมาโดยตลอด ล่าสุดไพรวัลย์ได้เคลื่อนไหวผ่านทางเฟซบุ๊กถึงกรณีเจ้าคุณอุทัยไม่ได้ขึ้นเป็นเจ้าอาวาสวัดสร้อยทองเอาไว้ว่า ถึงไม่ได้ครองวัดแต่เกล้ามั่นใจว่าในทุกทิวาและราตรีกาลพระเดชพระคุณเป็นผู้ครองศีลครองธรรมสม่ำเสมอทีเดียว ถึงไม่ได้ครองวัดแต่เกล้ามั่นใจว่าพระเดชพระคุณครองใจลูกศิษย์ลูกหาผู้มีความกตัญญูรู้คุณหมู่มากทีเดียว ทั้งญาติโยมคนวัดล้วนเคารพรักพระเดชพระคุณเป็นที่ยิ่ง ถึงไม่ได้รุ่งเรืองด้วยยศตำแหน่งแต่พระเดชพระคุณรุ่งเรืองดีแล้ว ขอรับรุ่งเรืองในพระศาสนาและพระธรรมวินัยของพระชินวรเจ้า ความเป็นปราชญ์มิได้วัดด้วยตำแหน่งหน้าที่ ความเป็นเมธีเปรียบด้วยเนื้อแห่งทองนพเก้า ผ้าคีริ้วเปื้อนคูน ย่อมเปื้อนแต่ตัวของผ้าคีริ้ว แม้นำไปห่อพันทองนพเก้า คูดก็หาซึมเข้าเนื้อทองนพเก้าเช่นนั้นได้ไหม สะอาดดีแล้วครับ สะอาดดีแล้ว ความผ่องแผ้วพิสูจน์ด้วยเนื้อธรรมที่อยู่ในใจ พระจันทร์พ้นเมฆหมอกย่อมงานกระจ่างฉันใด ปราชญ์เมธีผู้มีธรรมเป็นเครื่องอยู่ภายใน ย่อมสุขสกาวสดใสฉันนั้นเหมือนกัน พระพุทธองค์ตรัสไว้ชัดว่ากลิ่นของดอกไม้หอม ย่อมฟุ้งไปได้แต่ที่ตามลมเท่านั้น หากแต่กลิ่นแห่งศีลและคุณธรรม ย่อมฟุ้งไปทั่วทุกสารทิศทีเดียว หอมครับหอม กลิ่นหอมขจรทุกครั้ง ไม่ว่ายามใดที่เกล้านึกถึงคุณธรรมของพระเดชพระคุณผู้เป็นพ่อ กราบเจ้าคุณอาจารย์ครับ ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ